สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับเรื่องราว Longevity เทคโนโลยีชะลอวัย
อยากย้อนวัยกลับไปตอนอายุ สิบแปด กันไหมคะ มีมหาเศรษฐีอเมริกันคนหนึ่งเขาทุ่มเงินปีละกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท เพื่อทำให้ร่างกายตัวเองย้อนวัยได้จริง เขาคือไบรอัน จอห์นสัน
มหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งบริษัทเทคโนโลยี และตอนนี้กลายเป็นมนุษย์ทดลองของตัวเอง โครงการนี้ชื่อว่า Blueprint เป้าหมายคือย้อนวัยอวัยวะทั้งหมดให้กลับไปเป็นอายุ สิบแปด อีกครั้ง หนึ่งในวิธีที่เขาใช้คือ Plasma Exchange ค่ะ พูดง่ายๆก็คือเหมือนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถ เขาเอาพลาสมาเก่าออกและเติมพลาสมาสดเข้าไปแทน ช่วยให้เซลล์กลับมามีความสดใส ในส่วนของราคานั้นนะคะ ก็คือหลักแสนต่อครั้งเลยค่ะ อีกอย่างที่เขาทำประจำคือ Red Light Therapy คือการนอนอบแสงอินฟราเรดทั้งตัว เพื่อกระตุ้นเซลล์ให้ผลิตพลังงาน ช่วยฟื้นฟูผิวและกล้ามเนื้อ และนี่คือไฮไลท์ค่ะ Hyperbaric Oxygen Chamber นอนในแคปซูลแรงดันสูง ที่เต็มไปด้วยออกซิเจนแรงดันบริสุทธิ์ เปรียบเหมือนชาร์จแบตให้ร่างกาย ราคาหลายล้านบาทเลยทีเดียว แต่ไบรอันมีห้องนี้ที่บ้านค่ะ นอกจากเครื่องมือแพงๆแล้ว เขายังใส่ Wearable วัดทุกการนอน หัวใจ น้ำตาลในเลือด และให้อาหารทุกมื้อคำนวณตามสูตร Blueprint Diet เป๊ะๆ เรียกว่าแม้แต่สมูทตี้ที่เขากิน ก็ออกแบบย้อนวัยมาให้โดยเฉพาะ
นี่คือ Longevity Tech ของ Bryan Johnson ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะถ้ามีเงินเหลือเฟือจะยอมจ่ายเพื่อย้อนวัยกลับไป สิบแปด ปีไหม
ทีนี้มาลองดูกันค่ะ ถ้าฉันต้องย้อนวัยและผ่านเครื่องมือต่างๆเหล่านั้น เอาจริงๆ ถ้าได้แบบนี้คงดีใจสุดๆไปเลยล่ะค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย